สวัสดีครับ พี่น้องนักเทรดทุกท่าน วันนี้มาพบกับ 420 เทรดเพื่อชีวิตกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์จุดเข้าในวัน OTC นะครับผมได้ยินมาว่าหลายคน บอกว่า OTC แนวรับแนวต้านใช้ไม่ได้ผล กดทีไรทะลุแนวตลอด ไม่ทราบว่าเขาเข้าใจแนวพอหรือยังอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะผม แต่ว่าในวัน OTC ผมก็ยังใช้เทคนิคเดิมนะผมแนวรับแนวต้านบวกรอ rejection ทุกไม้นะครับ ผมก็ยังใช้เทคนิคเดิมในวันจันทร์ถึงศุกร์หรือวันเสาร์อาทิตย์ ไม่เคยเปลี่ยนเทคนิคเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าแนวรับแนวต้านมันมีจริงไหมบางคนบอกไม่มีจริงหรอกแนวรับแนวต้าน กดทีไรทะลุตลอด ผมว่าเขายังไม่เข้าใจแนวมากพอนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มาเจาะลึกแนวกันครับผมในวัน OTC เน้นๆเลย เดี๋ยวมาให้ดูแต่ออเดอร์แบบ win win เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจาะลึกแนวในวัน OTC กันครับ มาถึงไม้แรกกันเลย ไม้นี้จะเป็นแนวรับล่างสุดนะผม บอกเลย rejection 3 วิ เห็นไหมฮะ เห็นจังหวะ 3 วิเมื่อกี้ไหม ตรงเมาส์นี่ ในขณะที่เวลาตรงเนี้ย มันนับถอยหลัง 3 3 3 2 3 1 มัน reject ฟึดขึ้นไป อันเนี้ยแปลว่ามีแรงขายเข้าตอน 3 วิสุดท้ายนะครับ เราก็กดได้โดยไม่ต้องรอ reject ครับผม รูปแบบนี้ไม่ต้องรอ reject เลยเห็นไหม แท่งเขียวนี้มันไม่ลงมา reject ให้เราเลย เราก็ไม่ต้องรอนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมในการใช้ อันนี้มีแนวซ้อนที่เราต้องรับความเสี่ยงนะครับผม เพราะไส้นี้อาจจะดันตบกราฟลงมาได้เห็นไหมมันโดนตบแล้ว <laughs> แนวซ้อนคือเนื้อโดจินำทางนี้นะครับผมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผม เรารับได้ก็จัดเลยครับ ไม่มีปัญหา โอ้ไม้นี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเค เดี๋ยวไปอธิบายแนวกันนิดนึงครับ แนวเนี้ยเป็นแนวที่เลือกใช้คือแนวผมดูตัวนี้เลย โดจินำทางของเราเหมือนเดิมครับผมเนี่ย OTC ก็ยังมีโดจินำทางให้เราเล่นนะครับ แต่เราต้องรอกันนิดนึง และหลังจากนั้นกราฟก็ส่งกราฟขึ้นแข็งแรง ตรงนี้มีปลายไส้ผมบอกว่ามีแรงซื้อเข้า ตรงนี้ก็มีแรงซื้อผมสังเกตกราฟชุดนี้ให้ดี แรงซื้อแรงขายก็ดูง่ายๆครับผม สังเกตจุดที่มันมีแรงส่งแบบเขียวเขียวเขียวเห็นไหมเขียวเขียวเขียว จุดนี้ก็มีเขียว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 เห็นไหมวิธีดูผมง่ายๆครับผม จุดที่มีแท่งเขียวเยอะคือจุดที่มีแรงซื้อครับผม จุดที่มีแรงขายก็คือจุดที่มีแท่งแดงเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยตรงนี้มีแรงขายมีนัยยะ เราก็หาเนื้อเทียนหาไส้เทียนตีครับผม หลังจากนั้นกราฟก็ลงมา นี่เป็นการสวนเทรนก็ได้ครับผม เพราะกราฟทำ swing low ลงมาใช่ไหมปั๊บอย่างนี้ นี่เป็นการสวนเทรนบางคนบอก OTC ห้ามสวนเทรนนะ ไม่รู้ไปเอาหลักการนี้จากไหน ผมสวนตลอดครับผม ผมไม่สนใจหรอกครับ OTC หรืออะไร บางคนบอก OTC ไหลตามน้ำไป ได้ทั้งตามทั้งสวนแล้วผมเดี๋ยวมีมาให้ชมกันทั้งหมดเลยครับผมวันนี้ ก็หลังจากนั้นก็เกิด rejection 3 วิตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป ก็ชนะแบบ สวยงามครับผมไม้นี้ไม่มีอะไร แนวรับแนวสุดท้ายเหมือนเดิมครับผม โอเค ไปรับชมไม้ถัดไปกันเลย โอเคครับผมมาดูไม้นี้กันนะครับ ไม้นี้จะเป็นแนวต้านแข็งแรงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูแนวต้านกัน เมื่อกี้เป็นแนวรับไปแล้ว คราวนี้มาดูแนวต้าน แนวที่ใช้จะเป็นแนวโดจินำทางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว stop ให้ดูแนวนิดนึง แนวที่ใช้ก็เป็นฮะ เห็นโดจิเล็กๆนี่ไหมฮะ โอเคครับ โดจิแท่งเล็กๆนี่ แล้วก็ส่งกราฟลงแข็งแรงเห็นไหมครับ เนี่ยโซนแรงขายดูง่ายๆครับผม ตรงที่มีแท่งแดงเทขายลงมาแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเนี้ยครับผม ตรงเนี้ยแปลว่ามีแรงขายอยู่มาก และเห็นปลายไส้นี้ไหมผม ไส้สุดท้ายก่อนมันจะส่งลงปั๊บชนแนวแล้วเด้งลงมาอย่างแข็งแรงครับผม หลังจากนั้นกราฟก็นานเลยครับกว่าจะขึ้นมาเห็นไหมมันทำกรอบพักตัวอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเวลามันขึ้นมาปั๊บปั๊บมันก็มีปฏิกิริยาอยู่ตรงนี้อีกเห็นไหมครับผม เนี่ยแท่งเขียวขึ้นมาโดนตบ แท่งแดงขึ้นมาก็โดนตบปิดใต้แนวไม่สามารถผ่านแนวนี้ไปได้เลยครับผมเห็นไหม หลังจากนั้นก็ส่งกราฟลงค่อนข้างแข็งแรงอีกไหมครับแดงลงแข็งแรงเลย นี่ให้ดูวิธีการเลือกแนวนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อ เนี่ยวิธีการเลือกแนวผมโดจินำทางบวกชุดแท่งเทียนยืนยันนี้ และหลังจากนั้น กราฟขึ้นมาแข็งแรงเห็นไหมแท่งเขียวนี่แข็งแรง แต่แท่งแดงเนี่ยปิดอ่อนแรงให้เราเป็นโดจิแล้ว โอเค หลังจากนั้น แท่งเทียนขึ้นไปมี rejection ผมก็เลยกดเข้าไปนะครับ เห็นไหมรอราคาบนแนว รอราคาในแนวเลยผม เนี่ยชุดแท่งเทียนเนี่ยเป็นการชุดสวนเทรนนะครับผมที่แนวต้าน ไม้นี้ก็ไม่มีปัญหาครับผม เบสิกสวนเทรนง่ายๆครับในวันเสาร์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมไม้ถัดไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมไม้นี้กัน อันนี้ตีเป็นแนวต้านแข็งแรงนะครับผม แนวต้านที่ค่อนข้างดีสำคัญเลยนะ ซูมออกมา เห็นเป็นแนวต้านเก่าเลย ตอนนี้หลักการแนวต้านเก่าเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่นะครับผม Basic Rejection ตามเทรนนะครับ นี่ก็จากแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับ แท่งก่อนหน้ายืนยันแนวให้เราแล้ว รอแท่งนี้ย่อลงมา reject ในแนวเส้นฟ้านะครับผม ในโซนเส้นสีฟ้าเลย รอ reject ชัดๆครับผม ตอนนี้ยังยึกยักยึกยักยังไม่กดนะครับ เดี๋ยวให้ดู reject ชัดๆครับ เห็นไหม รอดูดีๆ จึ๊ก เห็นไหม การปฏิเสธอย่างรุนแรงครับผม ดันกราฟขึ้นได้รุนแรง อันนี้เป็นการ rejection นะผม หรือเรียกว่าการปฏิเสธราคา ผมบอกว่ามีแรงซื้อเข้านะผมเนี่ย สัญญาณสุดท้ายของเรา แนวดีแล้ว แท่ง confirm แล้ว สัญญาณ reject จะ confirm แนว confirm การเข้าให้เราครับผมเนี่ย อันนี้เป็นแนวต้านแบบชัดเจนเลยครับผม แนวต้านชัดเจนมากๆ ชนและเด้ง ชนและเด้งเลยเห็นไหม หาจุดที่มันชนและเด้ง ชนและเด้งลงมาแบบมีนัยยะสำคัญนะครับผม มันจะเป็นจุดที่แข็งแรงนะครับ อันนี้วิธีการดูแนวรับต้านนะฮะ ดูเลย ง่ายๆครับผม อันนี้เป็น basic เลย basic เน้นๆเลยเห็นไหม เนี่ย อันนี้มองภาพใหญ่ครับผม แนวต้านเนี่ยมองง่ายๆมันขึ้นมาชนและเด้งลงมา ตรงนี้ก็มีแรงขายแข็งแรง ชนและเด้งก็มีแข็งแรงครับผม เนี่ยสังเกตดูโซนแรงขายตรงนี้นะครับ อันนี้ภาพใหญ่ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นนะผมเนี่ย เห็นไหมฮะ มันมีแรงเทขายลงมาอย่างรุนแรงเลย ตรงนี้ปั๊บปั๊บแล้วผมก็ตีเส้นเก็บเนื้อเก็บไส้เหมือนเดิมผมเนี่ย ปั๊บเป็นโซนเป็นโซน หลังจากนั้นแท่งเทียนก็ยืนยันให้เรา แล้วก็รอ rejection ชัดๆแบบเมื่อกี้นะครับผม ก็สามารถทำกำไรได้แล้ว โอเค ไปรับชมไม้ต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับ มารับชมไม้นี้ เมื่อกี้เป็น basic ตามเทรนไม้นี้ก็ตามเทรนเหมือนกันนะผม follow trend ไป แรงขายเทลงมาแข็งแรงเราก็ตามน้ำไปครับผม อันไหนที่มีจังหวะสวนเราก็สวนครับผม เราเล่นได้ทั้งสองสาย มี rejection นิดนึงแล้ว เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับเก่า กลายเป็นแนวต้านใหม่ ดูง่ายๆผมตีเก็บปลายไส้ผมนี้เล่นกับปลายไส้ล้วนๆเลย แล้วก็ดูราคาเนี่ย เส้น2เส้นเนี้ยมันคือระยะวิ่งครับผม อันนี้เป็นแนวเส้นนี้คือระยะที่สามารถกราฟจะสามารถวิ่งลงมาถึงได้นะครับ ก็ เป็น basic ที่ค่อนข้างจะสวยงามผมวันนี้ OTC basic มีให้เล่นเยอะมากครับผมแนวรับต้านกราฟ ค่อนข้างที่จะเล่นกับแนวดี บางคนเขาอาจจะไปเจอจุดที่กราฟไม่เล่นกับแนวได้นะผมที่เขาว่ากราฟกดทีไรก็ทะลุ ผมก็มีบ้างครับผมกดทีไรก็ทะลุก็มีบ้าง มันก็ไม่เสมอไปครับผม ถ้าเราเข้าใจแนวแล้วเราจะชนะมากกว่าแพ้ครับ โอเค มานี้ก็ เดี๋ยวมาให้ดูแนวครับผม แนวที่ผมใช้อ้างอิงก็คือปลายไส้นี้ครับผม ตีเก็บแนวจะได้โซนออกมาเนี่ยเห็นไหมมันชนและเด้งนะครับผมตรงเนี้ย หาจุดที่มันชนและเด้งครับผมจำไว้ง่าย จุดที่มันชนและเด้งเห็นไหมตรงเนี้ยมาชนและเด้ง นี่ก็ชนและเด้ง นี่ก็ชนและเด้งเห็นไหมครับ ผมก็ลากยาวตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นไหมไส้มันจะสัมพันธ์กันหมดเลยเห็นไหมตรงเนี้ยไส้สัมพันธ์กันหมดเลยปลายไส้เนี่ย หาจุดที่มันมีความสัมพันธ์กันนะครับผม หลังจากนั้นแท่งเนี้ยยืนยันแนวให้เราแล้ว แท่งเนี้ยขึ้นไป reject แค่นั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น basic ตามเทรนง่ายๆเลย และระยะวิ่งมันคืออะไรครับผม ตรงนี้ก็มีแนวซ้อนอีกหนึ่งแนวใช่ไหมที่มันชนและเด้งชนและเด้ง อันนี้ก็คือระยะวิ่งที่กราฟจะสามารถวิ่งลงมาจบได้ครับผมเนี่ย ไม่ยากครับผมเนี่ยระยะวิ่งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เห็นไหมฮะให้เราสังเกตระยะวิ่งไว้ด้วย ว่าแนวซ้อนอ่ะมันมีระยะวิ่งมากแค่ไหนบางทีมาชนแล้วมันอาจจะเด้งเนี่ยถ้ามันลงมาแรงชนแล้วอาจจะเด้งก็ได้ครับผม เป็นเหมือนคลิปเมื่อวันที่แล้วที่ลงไปนะครับผม <laughs> โอเคครับไปรับชมไม้ถัดไปกันเลย โอเคชม basic ตามเทรนไปแล้วคราวนี้มาชมแบบสวนเทรนกันบ้าง เดี๋ยวมาชมจังหวะ reject ชัดๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาอธิบายแนวกัน จึ๊กเห็นไหมมี reject นิดนึงหลังๆมามันโดนดีด reject แรงเนี่ยแปลว่า แรงซื้อเข้ามามากนะผม reject แรงขนาดนี้ค่อนข้างที่จะสบายใจได้ว่ามันจะปิดเขียวนะฮะ <laughs> ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะผม เราทำได้แค่คาดการณ์และควบคุมความเสี่ยงนะครับผม แต่แนวนี้เป็นแนวที่สวยมากเลย มีการยืนยันว่ามีแรงซื้อมหาศาลอยู่แล้วครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าไป โดยไม่ต้องรอแท่งยืนยันก่อนหน้าเลยครับผมวันนี้มี reject ปุ๊บกดเข้าได้เลยนะครับ ปิดเขียวสวยงามครับผมไม้นี้ เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเราเข้าใจแนวรับต้านมันจะเล่นกับทุกๆแนวที่เราตีนะครับผม นี่ก็เหมือนเดิมผมอะไรครับผมโดจินำทางไงเห็นไหมฮะโดจิตัวน้อยๆนี่ หลังจากนั้นส่งกราฟขึ้นแข็งแรงเห็นไหมครับ ย้ำนะครับหาจุดชนและเด้งครับผมชนเด้ง ชนเด้งเป็นไงครับผม ชนและเด้งขึ้นแปลว่ามีแรงซื้อ ชนและเด้งลงก็แปลว่ามีแรงขายเงี้ยเนี่ยพยายามทำให้เรียบง่ายที่สุดครับผม การเทรดเนี่ยคือการทำอะไรที่มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังอะ แนวโดจินำทางตรงนี้แล้วผมก็ตีแล้วผมเก็บเนื้อแล้วก็เก็บไส้ตรงนี้ หลังจากนั้นกราฟลงมาเป็น price action อะไรครับผมที่คุ้นหูคุ้นตากับเราดี engulfing ฮะ <laughs> เรียกภาษาไทยง่ายก็เขียวกลืนกินครับผม บ่งบอกว่า แรงขายเทลงมาแค่ไหนแต่แรงซื้อมันกลับไปกินแท่งแรงขายครับผมเนี่ย ปลายไส้มันก็กินเนื้อเทียนก็กินนะผมเป็น engulfing หลังจากนั้นแล้ว ก็มี rejection ในแท่งนี้แปลว่ายืนยันแนวยืนยันการเข้าของเรานะผมว่ามีแรงซื้อเข้าตรงนี้แล้วนะ เนี่ยผมก็รอราคาปลายไส้นี่เลยจุดเข้าของแรงซื้อคือปลายไส้ก็มี reject ผมก็เข้าไปไม้นี้ก็ เป็นการสวนเทรนง่ายๆผม basic สวนเทรนเลย โอเคนะผมคงไม่งงกันนะผมท่าง่ายๆครับผมแต่ได้ตังค์นะ เล่นท่ามันง่ายๆแต่มันได้ตังค์ก็พอแล้วผมเทรดไงก็ได้ให้เราได้ตังค์ครับผมได้เทคนิคไหนก็ตาม ให้เราได้กำไรแล้วก็สบายใจแล้วครับ <laughs> ไปชมไม้ถัดไปกันครับ โอเคครับ ไม้นี้ก็มา basic ส่วนเทรนเหมือนเดิม ดูจังหวะ reject ชัดๆอีกทีครับผมนี่วันนี้นำมาแบบให้ดู reject ชัดๆทุกไม้เลยครับผมให้ดูความสำคัญของ rejection เลยนะครับผม ผมยังคงรอ reject เสมอครับผม <coughs> ยังไงก็รอผมสวนได้ทุกแนวครับผม <laughs> ตอนนี้กราฟสังเกตดีๆมันเป็นเทรนขาลงนะแต่ผมทำไมกดสวนตรงนี้ล่ะเห็นไหมฮะสร้าง low ที่ต่ำลงอ่ะ เนี่ยสร้าง high สร้าง low ที่ต่ำลงอย่างเงี้ย แต่ผมกดขึ้นนะผมกดสวนขึ้นเพราะผมมั่นใจในแนวเดี๋ยวจะมาดูนะครับผมว่า มันมีอะไรที่เราทำให้เราเลือกใช้แนวนี้ ก็ท่าเดิมๆครับผมที่ผมกดเข้าไม่รู้จะมีคนเบื่อหรือเปล่าผมกดท่าเดิมๆครับ ถ้ามีคนสังเกตก็ ง่ายๆครับผมท่าที่ผมเล่น แต่ทำให้มันได้ตังค์ก็พอ เนี่ยครับผมเห็นไหมฮะ ที่เราควรสังเกตเลยก็คือ อันดับแรกตีแนวโดจินำทางไว้ก่อนฮะเห็นไหมครับผม โดจินำทางเหมือนเดิมเลยส่งกราฟขึ้นเป็นเขียวแข็งแรงเห็นไหมครับชุดนี้ ครับหลังจากนั้นดูอะไรอีกทีนึงครับ มี engulfing ครับผมเขียวกลืนกินให้เรา เนี่ยอันนี้แท่งแดงน้อยเดียวเองแต่เขียวเนี่ยมันกินแดงแบบโอ้โหกินแบบทั้งแท่งเขมือบหมดเลย เขมือบทั้งโซนนะครับโซนเนี้ยผมบอกว่าตรงเนี้ยมีแรงซื้อมหาศาลเลยนะแล้วมันส่งกราฟได้ไกลมากเห็นไหม โซนนี้เป็นโซนที่ส่งกราฟได้ไกลแปลว่ายิ่งแข็งแรงครับผมเนี่ย ดูโซนดูราคาดีๆและหลังจากนั้นมันกลับมาตรงนี้เขาเหมือนเป็นการยืนยันแนวให้เราอะ เป็นเขียวแข็งแรงขึ้นไปอีกทีนึงครับผมหลังจากนั้นแท่งโดจิแท่งเนี้ย ลงมาทดสอบแนวให้เราแล้วเห็นไหมเห็นไส้การทดสอบแนวนี้ และหลังจากนั้นก็มีการ rejection แบบชัดๆแบบเมื่อกี้เลยนะผมก็เลยตัดสินใจกดเข้าไป มันก็วินสวยๆเลยเห็นไหมครับผมนี่ปิดเป็นเขียวตามคาดแต่เทรนเป็นเทรนขาลงครับผมสังเกตดูดี swing high และ swing low ลดลง เห็นไหมฮะ เนี่ย high ลด low ลด high ก็ลด low ก็ลด เทรนขาลงชัดเจนนะครับแต่ผมกดสวนขึ้น ถ้าเราเข้าใจแนวก็จะสวนได้ทุกแนวนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะผมวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะมีทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์มาให้ชมกันเก็บกำไรไป ก็10 กว่าดอลครับผมทำไม ตอนนี้ก็ฝึกวินัย5ไม้อยู่นะผมก็ไม่ว่าไงก็ไปให้ครบครับผมวันนี้ ก็จาก40มา58ภายใน2วันก็โอเคแล้วนะครับผม แล้วก็ ฝากไว้นะครับอย่าไปเชื่ออะไรใครเขามากมั่นใจและเชื่อมั่นในเทคนิคเราครับผม และเราจะทำกำไรได้หาจุดพยายามทำให้มันเรียบง่ายที่สุดครับผมการเทรด แล้วเราจะทำกำไรได้เองนะครับเล่นง่ายๆท่าโง่ๆง่ายๆแต่ให้มันได้ตังค์ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ 420 เทรดเพื่อชีวิตก็ด้วยนะครับเพจ Facebook เราก็มีแล้ว ไปติดตามกันได้ครับ นี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ